สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นจากเอกสารที่เราได้รับกันมานะคะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งค่ะ คือการแยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับส่วนรวม อันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะของความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็การป้องกันการทุจริตด้วย เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจความหมาย ความต่าง ความสำคัญของการแยกแยะสองอย่างนี้ แล้วก็อีกคำที่สำคัญมากคือ ผลประโยชน์ทับซ้อน หรือ conflict of interest เนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ครับ ประเด็นนี้ต้องบอกว่าท้าทายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพราะว่าการตัดสินใจต่างๆ เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสาธารณะโดยตรงเลย ถ้าเกิดว่าแยกแยะไม่ได้ หรือว่าปล่อยให้มันปนกันเนี่ย ผลกระทบมันจะกว้างมากครับ อาจจะรุนแรงกว่าที่เราคิดได้
น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มตรงที่เอกสารเขาเน้นเรื่องทักษะพื้นฐานก่อนเลยดีไหมคะ การคิด แยกแยะ แล้วก็การคิดวิเคราะห์ ทำไมต้องเริ่มที่ตรงนี้คะ มันสำคัญยังไงกับเรื่องที่เราคุยกัน
คือมันเป็นเหมือนเครื่องมือตั้งต้นเลยครับ การคิดคือการไตร่ตรองก่อน แยกแยะก็คือการมองเห็นความแตกต่าง ส่วนวิเคราะห์เนี่ยคือการมองให้ลึกลงไปอีก ถ้าไม่มีทักษะพวกนี้เป็นพื้นฐานเนี่ย เราอาจจะมองไม่ออกเลยครับว่าสถานการณ์ที่เราเจออยู่เนี่ย มันมีอะไรซ้อนกันอยู่หรือเปล่า อาจจะเผลอตัดสินใจด้วยอารมณ์ หรือว่าเอาผลประโยชน์ตัวเองนำไปก่อน โดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ ทักษะนี้เลยสำคัญมากที่จะช่วยให้เห็นเส้นแบ่งอะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนเป็นแว่นขยายเห็นชัดขึ้นนะคะ ทีนี้คำสำคัญคู่ถัดมา ประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ในเอกสารก็อธิบายไว้ค่อนข้างเคลียร์นะคะ แต่ในชีวิตจริงล่ะคะ มันแยกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ในทางนิยามเนี่ยมันชัดเจน ประโยชน์ส่วนบุคคลหรือ private interest ก็คือทำเพื่อตัวเอง ครอบครัวพวกพ้องอะไรแบบนั้น ส่วนประโยชน์ส่วนรวมหรือ public interest เนี่ยคือการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อส่วนรวม เพื่อสาธารณะ แต่ความยากมันอยู่ตรงที่ว่าบางทีการกระทำภายนอกเนี่ยมันอาจจะดูคล้ายๆกันมาก จุดที่ใช้ตัดสินจริง ๆ มันอยู่ที่ เจตนาหรือว่าวัตถุประสงค์เบื้องหลังการกระทำนั้นๆ มากกว่าครับ ว่าเราทำไปเพื่ออะไรกันแน่
นั่นสิคะ เจตนานี่วัดยากเหมือนกัน แล้วพอเส้นแบ่งตรงนี้มันเริ่มไม่ชัด หรือเริ่มเบลอๆ มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ conflict of interests ขึ้นมา เอกสารบอกว่ามันคือสภาวะที่ประโยชน์ส่วนตัวเข้ามามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในหน้าที่ มันอยู่ตรงไหนคะ ระหว่างเรื่องจริยธรรมกับการทุจริต
ใช่ครับครับ คือผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยมันเป็นสภาวะที่ความสนใจส่วนตัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมาขัดแย้งกับความรับผิดชอบในหน้าที่ที่เราต้องทำเพื่อส่วนรวม มันเหมือนเป็น โซนสีเทาๆอะครับ ตัวมันเองเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่การทุจริตแบบเต็มตัวนะครับ แต่ว่ามันคือการผิดจริยธรรมอย่างชัดเจนเลย และที่สำคัญคือมันอันตรายตรงที่มันเป็นเหมือนขั้นบันไดขั้นแรก ๆ ที่เปิดช่องให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันตามมาได้ง่ายมาก ๆ เลย ถ้าเราไม่ระวัง หรือว่าจัดการมันไม่ถูกวิธี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยสำคัญเลยนะคะ พอจะยกตัวอย่างจากเอกสารได้ไหมคะว่า พฤติกรรมแบบไหนที่เข้าข่ายชัดๆเลย
ครับ ที่เจอกันบ่อยๆ เลยนะครับ อย่างแรกก็คือการรับผลประโยชน์ที่ไม่เหมาะสม เช่น รับของขวัญราคาแพงๆ รับสินบน หรือว่ารับการเลี้ยงดูที่มันเกินกว่าเหตุเกินกว่าปกติไป อีกอย่างที่ชัดเจนก็คือการใช้ข้อมูลภายใน ที่เรารู้มาเพราะตำแหน่งหน้าที่เราเนี่ยไปหาประโยชน์ให้ตัวเอง อย่างในเอกสารยกตัวอย่างเรื่อง รู้ว่าจะมีถนนตัดผ่านที่ดินตรงไหน ก็รีบไปกว้านซื้อที่ดินตรงนั้นรอไว้แบบนี้ครับ
อือหือ ชัดเลยค่ะ
หรืออีกแบบที่ก็เจอบ่อย คือการใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปช่วยเหลือญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง ให้ได้งาน ได้ตำแหน่ง หรือได้สัญญา ได้โครงการ ทั้งๆที่อาจจะมีคนอื่นที่ เหมาะสมกว่า หรือที่เรียกกันว่าระบบอุปถัมภ์เล่นพรรคเล่นพวก หรือ nepotism นั่นแหละครับ
ฟังดูมีหลายระดับเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะมองข้าม ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ เลย แล้วในมุมของเจ้าหน้าที่รัฐเองล่ะคะ เอกสารมีแนวทางป้องกันเรื่องนี้ยังไงบ้าง ต้องวางตัวยังไงคะ
ครับ หัวใจสำคัญที่สุดเลยคือต้องแยกให้ได้ครับ แยกเรื่องส่วนตัวออกจากเรื่องงาน เรื่องตำแหน่งหน้าที่ให้มันเด็ดขาดไปเลย เวลาจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยต้องยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งเสมอ ต้องคิดถึงส่วนรวมก่อน แล้วก็ต้องระวังไม่ทำอะไรที่อาจจะทำให้คนอื่นเขาสงสัยได้ว่า เอ๊ะ เรากำลังเอาประโยชน์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า และทำอะไรก็ตามที่รู้ตัวว่ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันขัดกันคือประโยชน์ส่วนตัวกับส่วนรวมมันขัดกันเนี่ย ต้องเลือกยึดประโยชน์ส่วนรวมไว้ก่อนเสมอ แล้วก็อาจจะต้องแจ้งผู้บังคับบัญชา หรือว่าถอนตัวเองออกจากกระบวนการตัดสินใจนั้นไปเลยครับ เพื่อความโปร่งใส
การแยกแยะนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วในเอกสารก็มีเสนอแนวทางปรับความคิดเพื่อให้ทำเรื่องนี้ได้ดีขึ้นด้วย หลักคิดได้ คิดดี คิดเป็น อันนี้มันช่วยยังไงบ้างคะ
ครับ หลักการนี้ดีมากเลยครับ มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันทางความคิดให้เราได้เลยนะ คิดได้เนี่ยคือต้องคิดก่อนทำเสมอ คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาทั้งต่อส่วนรวม ต่อตัวเอง ต่อครอบครัว ชื่อเสียงหรือแม้แต่บทลงโทษทางกฎหมาย คิดดีก็คือมีทัศนคติที่ดีทำหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ไม่โลภไม่คิดเบียดเบียนใคร เชื่อมั่นในการทำความดีนะครับ และสุดท้ายคิดเป็น อันนี้สำคัญมาก คือสามารถแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับส่วนรวมออกจากกันได้อย่างเด็ดขาดจริง ๆ ไม่เอาของส่วนรวมมาเป็นของตัวเอง แล้วก็ให้ความสำคัญกับประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตนเสมอ
สรุปก็คือความสามารถในการแยกแยะประโยชน์ส่วนตนกับส่วนรวมให้ขาดจากกันอย่างชัดเจนเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลยนะคะ ในการป้องกันปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อน และการฝึกวิธีคิดแบบคิดได้คิดดีคิดเป็น ก็เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสุจริตโปร่งใสมากขึ้น
ถูกต้องที่สุดเลยครับ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองเปรียบเทียบที่น่าสนใจจากในเอกสารนิดนึงครับ เขาเปรียบเทียบเรื่องนี้กับการทำงานของระบบคิดแบบดิจิตอลที่เป็นฐาน2อะครับ คือมีแค่0กับ 1 ใช่กับไม่ใช่ ไม่มีตรงกลางหรือพื้นที่สีเทาๆ การทำงานในหน้าที่สาธารณะเนี่ยก็ควรจะพยายามทำให้เป็นแบบนั้นเหมือนกัน คือต้องสามารถแยกเรื่องตำแหน่งหน้าที่กับเรื่องส่วนตัวออกจากกันให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลดพื้นที่สีเทา ลดการทับซ้อนกัน เพื่อปิดประตูความเสี่ยงเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนไปเลยตั้งแต่ต้นทางครับ มันถึงจะป้องกันปัญหาได้อย่างยั่งยืน